เอาช้าเลย เร็ว เร็วน้องจะดูหน่อย เร็ว เร็ว ไหน เร็ว ไหน
เอาไหม
เออไปเน็ตให้แกแป๊บนึงไปโทรหาแม่
โอ๊ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ้า เร็วเป็น เฮ้ย อะไร
วันนี้จะพามาดูกบ หลังบ้านที่ซื้อมา อ่า ในคลิปที่แล้ว เดี๋ยวพามาดูครับวันนี้ฝนตกนะครับผม บรรยากาศเย็นสบายดี เดี๋ยวดูเบื้องหน้าครับ ดูกบนะครับที่ซื้อมา อ่า ในคลิปที่แล้วนะครับ อ่า เนาะ วันนี้ฝนตกแรงมากเลย เดี๋ยวดูก่อนนะครับเบื้องหน้า เนี่ย ไปไหนหมดเนาะ อ่า เห็นละ นะครับ วันนี้ก็ไลฟ์สดหน่อย นะ ตอนเที่ยงก็อาบน้ำนะครับผม ร้อนมาก ร้อนจัดเนี่ย บรรยากาศ เนาะ ร้อนสุดๆ หลังบ้านวันนี้ช่วงหน้าฝนเนาะ ปีนี้เนาะ จะทำ อ่า จะไถที่ซะหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ไถเลย นะ นี่เห็นลูกกบละ เห็นไหมครับ อืม เนี่ยอยู่ในบ่อน้ำเล็กๆเนี่ยข้างล่าง นะครับผม ร้อนมากเลย ครับผมสำหรับใครที่เข้ามาชมในช่องของคนไม่เอาถ่านนะครับผมวันนี้ก็ไลฟ์สด นะครับผม อ่า กับบรรยากาศที่เย็นสบายนะครับ ในช่วง อ่า บ่ายๆนะครับ ฝนได้ตกลงมานะครับ เนาะ ร้อนมากจนไปอาบน้ำ ลำห้วยลำธารนะแถวบ้าน อ่า วันนี้คุณแม่ก็เดี๋ยวจะพาไปดูคุณแม่เก็บผลผลิตนะครับผม เดี๋ยวจะเก็บผลผลิตอะไรไปขายนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูเบื้องหน้าครับผม พาไปดูครับ ฟ้าหลังฝนครับ ตกลงมา ขึ้นแล้วต้นมะเขือขึ้นแล้ว
โอ้ย หินบ่ได้ใส่หน้ากากอะหินเข้าจะกู้จังเลย โคตรอะ
ตรงร่มนี้จะปลูกอย่างไรแม่
ฮะ
เนี่ยตรงร่มเนี้ยไหนอย่างเนี้ย
ไหนมะฟัก
ไหนมักฟัก
เดี๋ยวมะฟักซื้อใส่ในน้ำมือน่ะหวัง
อืม
บ่เดี๋ยวละ
หญ้าขึ้นไวจัง
โอ้คิดอยากให้ย่างเอาไปตังก่อน
ไผ่รถเนี่ยตรงตัดนี่หรอกไผ่รถตัดแต่ตรงที่อะ ต้นมะเขืออะ ตัดออกให้เบิดนี่ไผ่รถ แล้วก็เอายาซีดกบ เก็บ นี่นะครับผมเก็บ อ่ามะเขือพวงครับไปขายราคาดีครับช่วงนี้ อ่าก็ว่าจะลงต้นมะเขือพวงครับเยอะๆแล้วก็มะเขือเปราะนะครับ แล้วก็ มะยอยมะบวบนะครับ อันนี้พามาดูเกษตรหลังบ้านของผมนะครับผมนะ ครับผมวันนี้ก็จบไลฟ์สดหน่อยนะเดี๋ยว เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวผมจะไลฟ์สด มาให้ดูวิถีชีวิตของผมนะครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม